หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ขึ้นรถตะเวนขอบคุณคนกทมยืนยันเดินหน้าสานต่อนโยบายเร่งด่วนที่ประกาศไว้ด้านผบ.ตร.สั่งการเตรียมรับพงศพัฒน์กลับเข้ารับราชการทันทีหลังแพ้เลือกตั้ง พลังงานจังหวัดตรังเตรียมยื่นหนังสือสั่งปิดโรงงานและอายัดรถบรรจุก๊าซหุงต้มด่วนหลังเกิดระเบิดลั่นจากสาเหตุก๊าซรั่วจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บโชคดีไม่มีผู้เสียชีวิต โจรสุดเหิมบุกโจรกรรมบ้านสจ.คนดังเมืองสุพรรณบุรียกสร้อยเพชรและของมีค่าอีกหลายรายการลอยนวลด้านตำรวจคาดคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวเชื่ออีกไม่กี่วันสามารถควบคุมตัวได้ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับ1วันหลังเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็พอดี 24 ชั่วโมง
ครับ
พอดีในช่วงนี้นะครับซึ่งก็รู้ผลกันไปเรียบร้อยแล้วรู้คะแนนรู้บัตรเสียรู้เขตไหนนะฮะเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้ก็มาดูว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างโดยเฉพาะฝ่ายที่เป็นผู้ว่านะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
วันนี้ก็ แต่เช้าเลยนะครับตื่นแต่เช้าแล้วก็มีการโพสต์ Facebook นะครับ แล้วคุณชายสุขุมพันธ์ก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดตรีทศเทพนะครับเพื่อทำบุญถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์9รูป แล้วก็ 9:15 น.นะครับก็เดินทางต่อไปที่พรรคประชาธิปัตย์เพื่อขึ้นรถกระบะติดข้อความนะครับอยู่ข้างรถว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้จะเป็นพลังให้เราทำงานต่อทันทีนะครับ
ครับ
แล้วก็ตระเวนขอบคุณประชาชนในกรุงเทพนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับผอ.การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคุณองอาจคล้ามไพบูลย์คุณอภิรักษ์โกษโยธินนะครับคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับ ก็ขึ้นไปแล้วก็ เริ่มนะครับเดินทางไปนะครับเคลื่อนขบวนไปตามถนนสามเสมจรัญสนิทวงศ์ถนนอัสดางถนนเจริญกรุงเยาวราชหัวลำโพงพระราม 4ไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับวกกลับมาที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับระหว่างทางก็มีฝนโปรยลงมาเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ประชาชนแฟนๆพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้ความสนใจยืนชมขบวนแห่นะครับโบกมือโบกไม้ทักทายแสดงความยินดีนะครับ นี่นะฮะในขณะที่ตัวคุณชายก็ตอบ ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ รองผู้ว่านะครับ
ครับ
ก็บอกว่าคงจะไม่ล่าช้าครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ตั้งรองผู้ว่าหลังจากได้รับการรับรองจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตั้งรองผู้ว่านะครับทันทีอำนาจตามกฎหมายนั้นก็อยู่ที่ตัวผมคุณชายบอกนะครับแต่ก็ต้องมีการหารือกับพรรคก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าก็ไม่มีฝ่ายไหนสามารถชี้ขาดได้ถ้าหากผมเห็นว่าคนนี้เป็นรองผู้ว่าแต่พรรคไม่เห็นด้วยก็คงไม่ได้ถ้าเกิดพรรคเห็นว่าคนนี้ควรเป็นรองผู้ว่าแต่ผมไม่เห็นด้วยก็คงไม่ได้นะฮะก็คงจะต้องหารือกันแล้วก็เป็นไปได้นะครับที่จะมีรองผู้ว่าจากทั้งในพรรคและก็จากภายนอกพรรคนะครับงานแรกที่จะทำเลยนะครับจัดสรรงบประมาณติดตั้งกล้อง CCTV 27,000 ตัวนะครับหากงบประมาณไม่เพียงพอก็จะต้องเสนองบประมาณผ่านสภากทมเพื่อให้เรื่องไปถึงสำนักงบประมาณภายในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะรวมทั้งการเดินหน้าก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์ทั้ง3แห่งการจัดอุปกรณ์ดับเพลิงที่ใช้กับตึกสูงและในซอยการสร้างสวนสาธารณะที่บางบอนบางแคและบางเขนนโยบายต่างๆจะต้องชัดเจนภายใน1ปีก็ประมาณกุมภามีนาหน้านะฮะ
ครับ
นี่ครับ
นี่ พูดถึงทีมรองผู้ว่าทีมงานเนี่ยนะวันนี้มีข่าวว่า คุณสุริศสยามวาลานะฮะซึ่งคะแนนมาเป็นที่
ครับ
4นะครับก็มีข่าวว่าทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรว่าที่ผู้ว่ากทมจะทาบทามให้เป็นหนึ่งในทีมงานผู้ว่าด้วยนะฮะซึ่งคุณสุริศก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันอะไรได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะตอบยากนะแต่ทุกเวทีที่มีการดีเบตกันเจอกับคุณชายสุขุมพันธ์ก็มีการคุยกันเสมอ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ชื่นชมความคิดของแต่ละฝ่ายนโยบายคล้ายๆกันนะฮะ
วันนี้ก็มีคนถามเรื่องทีมรองผู้ว่ากับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะฮะคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอ 1-2 วันนี้ก่อนตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการคุยกันนะครับ ก็ การร่วมการพิจารณาเนี่ยต้องให้โอกาสทางผู้ว่าด้วยว่าต้องทำงานกับคนที่ทำงานด้วยกันได้แล้วก็มีความไว้วางใจกันนะครับ แล้ววันนี้คุณอภิสิทธิ์เองก็ยืนยันว่าตัวเองก็หลังจากนี้ไปก็ยังทำหน้าที่หัวหน้าพรรคต่อไปแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะต้องมีการปรับปรุงการทำงานระหว่างพรรคกับกทมมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองฟังมีเสียงคุณอภิสิทธิ์นะครับ
ขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับ ผมประทับใจใน ความทุ่มเทของพี่น้องจำนวนมากที่ เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ทราบดีว่า การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะต้องปรับปรุงการทำงาน ทั้งในกทมและก็งานอื่นๆของพรรคนะครับ เพราะว่าผมก็ฟังทุกเสียงที่ ได้มีการสะท้อนมานะครับทั้งก่อนและก็หลังการเลือกตั้งนะครับก็ขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ ในฐานะหัวหน้าพรรคอย่างเต็มที่นะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยผิดหวัง นะครับแล้วก็จะเดินครับทั้งในกทมและก็งานของพรรคด้วยครับ
จะทำยังไงให้การเทคะแนนของคนกรุงเทพครั้งนี้ไม่ต้องผิดหวังใน 4 ปี
ก็ ด้วยการทำงานหนักนะครับแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนครับ
ตรงไหนที่คิดว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์อาจจะต้องมีการปรับปรุงไปจาก4 ปีที่แล้ว
ผมคิดว่า ความคาดหวังในแง่ของผลงานใหญ่ๆที่เป็นรูปธรรม นะครับจะต้องชัดเจนขึ้นแล้วก็เรื่องที่ใกล้ตัวนะฮะเช่นความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งจะเป็นตัวสะท้อนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คงต้องทำงานหนักขึ้น นะครับทำงานหนักขึ้นแล้วก็พรรคก็จะ สนับสนุนการทำงานให้มากขึ้นครับ
อืม
นี่นะฮะ อย่างไรก็ตามแต่นะครับคุณชาสุขุมพันธ์นั้นก็ต้องรอการรับรองจากทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับว่าจะต้องเสนอความพร้อมไปที่กกต.กลางนะครับกกต.กลางก็ได้แนบรายงานกรณีที่คุณชาสุขุมพันธ์มีเรื่องถูกร้องเรียนเกี่ยวกับการปราศัยนะครับ ก็แนบไปด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านของกกต.วันนี้นะฮะ คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยคุณประพันธ์ นัยโกวิทก็บอกนะครับว่ามีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านเข้ามาทั้งหมดเนี่ย14 เรื่อง 4 เรื่องเนี่ยรับไว้เป็นเรื่องร้องคัดค้านแล้วอีก 10 เรื่องอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องนะครับคาดว่ากกต.กทม.น่าจะสรุปผลการพิจารณาเสนอต่อกกต.กลางภายในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับนี่นะฮะคุณประพันธ์นะครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีฝนฟ้าตกอย่างหนักก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะทำลายสถิติสูงสุด ต้องขอบคุณทาง เจ้าที่ผู้จัดการเลือกตั้งทุกท่านนะที่ช่วยกันในการจัดเลือกตั้งรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยเพราะว่าสื่อมวลชนในคราวนี้นี่ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ กันอย่างเข้มข้นทั่วถึงนะทำให้มีผู้มาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมาก อันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีในระบบประชาธิปไตยของเรา ก็แสดงว่าการเลือกตั้งของชาวพี่น้องกรุงเทพมหานครนี่ได้พัฒนาไปมากแล้วนะจากที่สมัยก่อน เมื่อ 20 ปี 30 ปีก่อนมาใช้สิทธิ์เนี่ยแค่ 20-30% เดี๋ยวนี้ชาวกรุงเทพมหานครใช้สิทธิ์เนี่ย ครั้งนี้เนี่ยเกือบ 64% ในการใช้สิทธิ์ของชาวกรุงเทพมหานครได้เปลี่ยนไปแล้วนะ ก็เป็นที่เรื่องที่น่ายินดีก็ประชาธิปไตยในบ้านเราก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทาง
นี่นะฮะก็ 63.98% นะครับ
ครับ ส่วนวันนี้ทางตำรวจเองก็มีการสรุปคดีที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทางโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะฮะก็สรุปหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะฮะมีการจับกุมคนที่ทำผิดก็คือทำลายป้ายหาเสียงเนี่ย1คนนะฮะพื้นที่สน.ดอนเมืองจำหน่ายสุราในเวลาห้ามเนี่ยนะฮะ10
ครับ
รายก็มีท้องที่สารแดง2รายนะฮะสน.ท่าข้าม2รายแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสน.พระโขนงบางยี่ขันทองหล่อสน.ลาดกระบังนะฮะแล้วก็วังทองหลางทำลายบัตรเลือกตั้งใน2รายนะฮะอยู่ในท้องที่ของสน.วัดพญาไกรแล้วก็สน.บางพลัด ใช้สวมสิทธิ์ผู้อื่น3รายก็มีสามเสนนะฮะสน.เพชรเกษมแล้วก็สน.ภาษีเจริญนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
ฉีกครึ่งเลยนะฮะ
อืม
ครึ่งเลย
ซึ่งคนที่ฉีกนี่คนนี้เขาก็บอกเขาไม่รู้
อืม
ไม่รู้
นะฮะเขาไม่รู้นึกว่าเหมือนกับเลือก เหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไป มีเลือกสองส่วนนะฮะเขากาส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ก็เลยฉีกเพื่อจะกาอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ไม่มีใครบอกเขาเลย ผมว่าเนี่ยนะความจริงเนี่ยทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย
ครับ
ถ้าเกิดเห็นผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบางคนเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมีอายุหน่อยใช่ไหมฮะดูท่าทางแล้วแบบอาจจะดูบุคลิกแล้วงกงกเงินเงินเนี่ย
อืม ครับ
พูดก็ได้นะ
บอกเขาเหรอ
อย่าใช้สิทธิ์อย่าฉีกบัตรนะคะพูดแบบลอยๆอ่ะ
อืม อืมอืม
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะอย่าฉีกบัตรนะคะอย่าฉีกบัตรนะคะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ผมเห็นวันเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะ มีพูดใครอะกกตกทมมั้งบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดคนเฒ่าคนแก่ไปเนี่ยให้ลูกหลานพาไปด้วยและกำชับกำชาด้วย
เออ
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมาดูอีกฝ่ายผู้แพ้บ้างเป็น
ครับ
ครับ
ยังไงมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะฮะช่วงหน้านะฮะตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับแอนลีน อะไรคือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนที่เราควบคุมไม่ได้ A อายุ B การออกกำลังกาย พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง SMS มาที่ 4240666 รับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีน มูลค่า 500 บาท รายชื่อผู้โชคดีรับผลิตภัณฑ์และแก้วจากแอนลีน มูลค่า 500 บาท